มันอยากสุ่มหรือมันบ่เป็นหยังดอกเฮาว่ามันฝนตกเนาะ
บ่ไปเจอจริง
อืม
ที่กระสอบให้ได้ไหมคะกระสอบ
ฝนตกอิหยังมันก็เลยแบบ
อืม
มันสุ่มหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
ที่กระสอบ
ถ้าฝนบ่ตกนี่เพื่อสิเย็นบ่แม่นง่าย
เมยได้
เมื่อย
เมย
เมื่อยก็พักผ่อนก่อนแล้วเนาะ
เมยพักผ่อนก่อน
มื้ออื่นคือสิบ่ได้ขวัดแล้วเนาะไปร่วมแม่นบ่
นี่ เออมื้ออื่นไปโล่งก่อน
อืม โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อ โดยมาพบพ่อนางอาตีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมือนี้กะมาเต้าทานเนาะโดย อ่ามือนี้กะแวะมาหาทางในตู้ค่ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยพอดีมาเจอเพิ่นควัดทานพี่น้องเพิ่นโกยทานอยู่ทาง ไก่กระต๊อบเพิ่นพี่แหละเนาะกับลูกสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะ มาหาทางเพิ่นเพราะว่าเช้านี้ว่าสิมากะยังบ่ทันมาเนาะ โดยก็เลยมาช่วงแรงๆเนาะมื้อนี้กะ โดยเดี๋ยวก็ไปเบิ่งเลยพี่น้องว่าเพิ่นขวาดได้จากเปล่าแล้วเนาะโดย อืมท้องฟ้า ทางเตาถ่านเนาะ อือ ทางไอ้อัน ไอ้อันนาเพิ่นก็ เก็บสอยเนาะ อืม โอ้ งามแท้เตาถ่านนี่ <laughs> สบายดีไอ้นา
บายดี
เลย มาที่โต ทางนั้นก็กองไว้แล้วเนาะ ได้หลายเติบได้สะเนาะอันนี้สบายดีเด้อแม่โต
สบายดี
เลย ว่าใหม่อยู่บ่ละทานนี่
สบายอยู่
ใหม่อยู่ <laughs> ไปจักเป่าเลย
โอ้ย อาจจะได้ชานที่เป่า
อืม
เออ
ได้สี่เป่าหนึ่ง
อืมได้ที่เป่านะ
อืม
มาดูทันได้หายมาเลย
โอ้ย
ตาย
<laughs> โตอันนากวบไว้นั่นก็แม่นบ่
น้อยคน นี้น่ะ
อืม
แม่ตอนเช้า
เลย
จะยัง
โอ้เพิ่นปกไว้ให้แหละพี่น้องเนาะทานกะ อืม เพิ่นเก็บยามแรงนั่นนี่เนาะ
เอออยู่ที่ทำเลย
เก็บถ่านนี่
มื้ออื่นค่ะ
<laughs> โดย
ไปนั้น
อืม
ไปที่
โอ้มื้ออื่นสิไปอันนั้นบ่ไปโหวตนะบ่
มื้ออื่น
ไปร่วมหั้นแหล้วเนาะ
มื้ออื่นไปโลก
อืม โดย อือหือ เอออยากอยากสุ่มน้ำเนาะถ่านเนาะ สุ่มน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง
คนจบอยู่นี่
อืม พอดีอย่างเงี้ยอันนั้นพอดีพอดีเลย
ดินเนี่ยบ่ฮ้อนดีกว่าฮะ
ก็อุ่นอยู่ได้
อุ่นอยู่
อุ่นๆอยู่แต่ว่าเก็บได้แล้วเหรอวะ
เก็บได้บ่
<laughs> เอ้ยนาเก็บแล้วเด้สิเป็นหยัง <laughs> เอ้ยนาเก็บเสยพี่น้อง อืม
เอาชนะเก็บยัง
อืม เย็นแล้วฮะวะ หาก็ได้สี่เปาเนาะ
อืม
ยังบ่ได้ขายจักจักเปาบ่
เนี่ย
อืม น้อย
น่าเป็นที่ขายกระเป๋า
<laughs> ไว้ขายบาทเดียวเนาะ
อืมไว้ขายบัตรเอง
นี่แหละ เวลานั่นมาซื้อกับขายเธอเดียวเลยมันจังได้หลายได้หลายเนี่ย
เออ ขายคืออะไร
โดย
เนาะขาย ขายแล้วก็
บางควันพี่น้องขวัดได้ยังบ่ฮอดครึ่งซ้ำเนาะ
อืม
อืม แล้วหน้าเพิ่นก็เก็บทาน ช่วงแรงๆมันก็แดดก็แดดบ่กล้า ได้ยังกินข้าวเที่ยงโต
ว่า ไม่เคยเห็นนี่หรอก
เลย
ที่จะเป็น นะ กูไข่
ขัวไข่ <laughs> เลย
ก็กูไข่
อืม
มีแรงที่จะแหละมีแรง
หน่อไม้อีกอะหน่อไม้ไหลยังบ่ทันออกเลยแถวป่านี่เนาะ
อ๋ออะไรดิ
ออกแล้วบ่ <laughs> อืมโดย
เข้าไปหาจะได้กินกีตาร์ชมได้ดิ
อืมฝนตกเนาะมันก็ออกแล้ว
ไม่โต อ๋ออะไรได้
อืม อืม แต่ว่ามันยังบ่ทันค่อยมีหนามเนาะมันเป็นปากมันเนาะ
อืม
หากะขวัด เก็บถ่าน เย็นเลย ควันคักแต่เนาะอันนั้นก็ได้
ควันทำไม
<laughs>
ควันกระยามันที่มันมันค่ะ
เออเดี๋ยวมันก็ไหม้ อัดมันไว้แล้วมันสิบ่ไหม้จักเถื่อแล้วเนาะ
มันจะอาจจะพัง
อืม ไอ้ตู่เป็นคนขวัดบ่
อืม
<laughs> ตู่เป็นคนขวัดเพิ่นเป็นคนเก็บติ
อืม
เปลี่ยนกัน
ในนานเป็นเก็บ
<laughs> เลย อืม เก็บถ่านกวาดถ่านพี่น้องผู้ เนาะ บรรยากาศก็ใครแต่ว่ามันบดแน่
เออใครจะได้
อืมแต่ว่าน้ำอีหยังก็อาบอยู่เทิงที่บัดเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืมอาบในแท่งนี้แหล้วเนาะ
อามาแทงไม่ได้อยู่
อืมโดย อืม ฝนก็คือสิตกมาอีกเลย นั่งพักผ่อนก็ได้ได้เมื่อยยืนอยู่เนาะคือบ่นั่ง
จ้ะ
<laughs> เมื่อยได้กวาดถ่านยัง
นั่งก็ยินมานั่ง
กวาดถ่านยังยืนเลย
เยี่ยวไม่หอน
<laughs> มาแต่ไสบ่บน
มาจะขายทาน
เออทางลุงสบายดีเด้อ <laughs> ว้า มาแต่ขายถ่าน
ขาย
อยู่ล่อพี่น้องเลยสองคนพวก อาแต่เอาถ่านไปขายว่ะ
โอ้
อีหยังซะอันนี้ไม่ถาม
ทาน
อืมถ่านคือกันเหรอ
ทานหมุน
อืม
นั่งช้ำ
เลย
เยอะ ฮ้อนนี่ ทานหมุนนั่ง
เลยนั่งแล้วแลพักผ่อนเนาะ อืม
ได้ ทำนี่ก็ช่วยได้แดดได้
แม่นเลย หนายังมันก็พอมีอยู่พี่น้องเอ้ย มันอยากหมุนๆหน่อยหนึงปากมันเนาะ มันยังบ่ทันนั้นปานใด กำลังใหม่ เดี๋ยวก็สุดดอก
เออสองมือก็ชุดแล้วนี่
อืม เลย
อื่นคือชุด
ได้แล้ว ยามเว้นกินทอดไข่เพิ่นว่าเอ้ยขัวไข่เนาะ
โหใคร
ขัว <laughs> เอ้ยน่ากินคือกันบ่
กิน
อืม
กินน้ำกัน
จะสิกินหยังเนาะพี่น้องแต่ละมื้อก็
เจ้าไปกินตั้งแต่ละมือ
บ่ฮู้แนวสิกินครับ
ไหมค่ะ กินดูบ่
บัดนี้ก็งดไปเอาพื้นหลายเติบมื้อแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ บ้านนี่ก็ไปอยู่ว่าเลย
ไปค่ะ
ไปตัดพื้นบ่บ่
บอก
อืม
ไม่ไปจำได้ไป
โดย <laughs> มื้ออื่นก็มีแต่ไปร่วมแล้วบัดนี้เนาะ
มันจะไปง่ายก็
อืม
มันก็แล้วทานเถอะ
โดย พาพอดีพักผ่อนก่อนเนาะ
อืมก็พอมันดี
<laughs> ฝัดทานนี่น้องเอ้ย
มันดีเมย
โดย อืม มามื้อนี้ก็พอดีเจอเพิ่นขวัดทานเนาะแม่ตู้เพิ่นพักผ่อนพี่น้อง โอ้ <laughs> เปิดเท้าเพิ่น โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิ เก็บฐานเสือไอ้หน้าก่อนเนาะ <laughs> ไปเท้าเพิ่นนั่ง
เฮ้ยได้เถอะเลย
อืม ได้บ่
เลย
อันนี้จะเอาใบหน้าอยู่บ่
เออ
มันสั่นเนาะไม่อยากอันนั้นปานใด
มันก็ เยอะทำแล้วมันแดดเลยคนไม่โต
เออ ขามเพลงแดดเนาะ
ทำเองแดดคนไปโจ๊กอีก
ผมแฮงบ่มี
คนไปโจ๊กอีบ้ามึง
จังแบบไผใหม่กระสอบบ่จ้าอันนี้
ไม่บ่
มันมันเย็นเลยนะคะวะ
มันดี มันเย็นห้องสูง
อืม มันอยากสุ่มนี่ก็มันบ่เป็นหยังดอกเฮาว่ามันฝนตกเนาะ
บ่ฝนตกจริง
อืม
มีกระสอบให้ได้ไหมคะกระสอบ
ฝนตกอิหยังมันก็เลยแบบ
อืม
มันสุ่มหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
มีกระสอบ
ถ้าฝนบ่ตกนี่เพื่อสิเย็นบ่แม่นง่ายเลย
มันจะมีเกิดเกิดมันเกิดไข่อะ
อืม ไผใหม่กระสอบอีกแล้วติ มีแต่หนามันแบบนี้ก็ต่อเอาบ่มีหนา เป้าหนึ่งเท่าไรเกาะสามสิบห้าบ่
สามสิบห้า
<laughs> เป้าหนึ่งสามสิบห้าพันกีบพี่น้องเอ้ยเนาะ
สามสิบห้าพันสี่
แต่เก่าก็สามสิบแต่ว่าขึ้นหาพัน
สามสิบห้าพัน
อืมมันอิหยังก็แพงไปเบิด
มันจะมีจุ๊บอันขาวแล้ว มีจุ๊บอันขาวแล้วชีวิตค่ะ
อืม ได้บ่ อืม
อันขาวกันแห้งแพงกว่าอันห้า
ไม่กับแพะบ่อึดเนาะ
อืม
ไม่กับบ่มี สายทานแต่ราคาบ่ขึ้นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใช่จะมีขึ้นจะเธอ
<laughs>
ไม้ก็ไม่มี หาเธอบาท
จูดยามขายดีๆ ก็ไม่บ่ค่อยมีคือว่าหั้นแหละ จูดได้บ่หลายเนาะ ไก่น้อยจะบ่อันน่ะ แม่นบ่
แม่
อืม
ไปน้อย ก็ก็คน เจ้ากินข้าวก็เปิดเผย
เฮานี่
อืม
โอ้ยวานนี่แกงหน่อไม้มื้อนี้ยังบ่ฮู้ซ้ำ จะกินกับหยัง
ยังดู
คิดบ่ออกเลย แนวอยู่แนวกินก็ได้
แม่อยากกินออก
ไข่อิหยังก็มีอยู่แบบเฮากินทุกมื้อหลายเนาะ
แม่
กินได้อยู่ไข่ก็
กินได้อยู่กินหลายครับ
กินทุกมื้อหลายก็เดี๋ยว
ห้าพอจะเป็น
<laughs>
ห้าพอจะเป็นนะเด้
อยากเปลี่ยนแนวกินหน่อยนึง
อืม อันนี้อ้อบ่อยู่ไม้แถว
จะสิกินหน่อไม้กะว่านี่เฮาแกงนะ
ไม้แถวหื้อนั่นไหน
หน่อไม้สักไผ่น่ะเด้
อืมอืม
มีอยู่แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันหลายหั้นนะ
ดีแล้วมันยังมีท่านหลาย
บ่ปันบ่ หลายใครดอกเนาะสิเอามาให้ต้ม <laughs> ต้มจำแจ่ว
มัน อืม นี่แหละมันมีลาย เขาจกลายพอเนาะมันลาย
อืม ฝนตกแล้วก็นั่นมันออกลายได้แถวนั้นนะ
อืมคุณโต๊ะ
หน่อไม้ก็พอได้กินอยู่
พอได้กิน
ฝนบ่ตกแล้วก็แล้วแหละ เบิ่งบัดนี้คือสิโดนเฮาว่าเนาะ
ยังมาเบิ่งสิ
แบบเบิ่งท้องฟ้ากันนะ
เบิ่งท้องฟ้าอยู่คือที่โดน
เดือนเก้าโอ้พระเจ้า
นั่นแหละ
เก็บแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วคำนะ อาบน้ำมาแล้วก็มาเก็บถ่าน อาบน้ำมาแล้วเพราะว่ายามกลางคืนน่ะยุงหลายโพด
ลายบ่หัน
หลายมีแต่ยุงเด้มันไกลป่าเนาะ
โอ้ยพี่ใกล้คือกัน
บ่ไหวแล้ววะ
พี่ใกล้คือกันไม่เท่ากับบีไหว แล้วมาแล้วค่ะ ที่ที่น้อยแล้วไปที่ทำยังไง มันมา ไปดีน่ะ
ไปหลินอยู่พุ่นก่อนเนาะ
อืมไปอยู่ข้างก้อน ไปดี มันยามที่ยามนั้นเลยยุ่ง
ยามกลางคืน
ยามคือจิ๊บจับจิ๊บจับ
ก่อนนี้ก็เอาแล้วมันบ่ได้หมุนปานใด
เออเอาเลย
พอดีดังได
เออดีเลย คิดคิดคิดไปแล้ว
แพงได้เตาค่ะ
อืม
เต็มบ่
อืม
พอดีได้อันสองเปล่าบ่
อืม
บ่ได้บ่ได้สามทำเนาะ
ไม่ได้ฉันจะไม่ได้เจ้า
เอาจะเอาหมอดถ่านยังจะตั้งอยู่อยู่น้องหูบ่
มีได้มอดทำยังไง
บ่ได้มีไพ่เลย อืมเขาคิดว่าเจ้าอันนั้น
แล้วคนโจ๊กเลยไม่ได้ฮดเลยไม่มีไฟเลย
ดีเลย
ว่ามื้อนี้เราเฮยน้ำไปจักจะนองพู
<laughs>
วิววิวมา
สบายเลยเนาะ
อืม เออแทงนี่
เก็บเรียบร้อยพี่น้องเก็บซอยไอ้นาเพิ่นเนาะ ได้สองเป๋าหนึ่ง
ได้จองเป่าไหม
เด้ พอดีรวมใส่ตัวนั้นบ่
อืมพอดีเลย
ตัวตัวนั้นได้สี่บ่
เป็นมันได้ซื้อ
อืมพอดีหกเป๋าเนาะ
ของคนเมื่อเอาเมื่อสอง
อืม
ไปกองเพชรเอามือสองเลยดิ
โดยถ้าให้ใหม่ๆก่อนแล้วก็ควาดอีก
อืม
ห้องสีได้ลายอยู่ดอก
โอ้
มันก็ถ่านก็ไหม้บ่ใหญ่เนาะได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้ว
ไม่แค่นี้
อืม เพิ่นต้องได้ทำความสะอาดก่อนพี่น้องเก็บแล้วแล้วก็ อืม
ไม่เท่าคนมีไม้เลยไม้ใหญ่ทำนี้
อืมของเจ้าน่ะบ่ไหม้บ่
บ่
เป็นน้ำไหม้ใหญ่บ่ <laughs> อืม
มันไม่ใหญ่เนี่ยเป็นอย่างที่เลยนะก็จะเก้าจะหึงล่ะ
โดย
จักเธออันนี้เธอเพิ่งทงเขาก็ได้เตาเดียวนี่
อืม ก็เถอะหนากะจูดในหามันบ่นั่นก็มาจูดอยู่พี่เฮ้ยสิได้
โอ้ มาไก่แหะน้ำ
เออแบบน้ำไกลเนาะ
อืมนี่ยะน้ำน้ำ
อืมเลย
น้ำไก่
ต้องได้มาตักน้ำไปตักน้ำอีกดิ
เออจึงได้หิวน้ำ
เลย
คุณก็ได้หิวคนนั้น
เมื่อยแล้วพี่น้องน้ำก็ตักไกล สองเป่า อันนี้ก็กำลังควันอยู่เนาะ มันก็สิไหมแล้วนี่ ใกล้ๆแล้ว มันควัน ยามแลงเขาเก็บก็สิบ่ฮ้อนปานใดแหล้ว ถ้าว่ายามมันแดดๆแล้วเนาะ
แม่
<laughs> ก็สิฮ้อน
น้ำแรงที่นี่
อืม
มันอ่อนเลย
โดย
เด็ก
คอยเฮ็ดไปแล้วยามแลงๆพอเฮ็ดได้ก็
ที่ได้ที่ไปแค่เล็กน้อยไป
ได้ เฮ็ดเฮ็ดทีละน้อยละหน่อยก็คงสิแล้วไปเนาะ
อืม
อืม แมลงก็จะสิได้หยังกินพี่น้องเอ้ย <laughs>
จากแหละจะที่ได้จริงๆแล้วมา
ทอดเคยทอดกินอยู่บ่ไข่มิดเรือมีแต่ขั่ว
ไม่ได้ชอบ ต้ม
อืมต้มมี
แกงกับหอม
ต้มเฮาว่าอัน
เอาล้นเอา
อิหยังว่าแกงไข่หั่นเด้ใส่ผักอิหยังก็แซ่บได้
แกง
เจ้ากินบักเผ็ดได้ก็ตำบักเผ็ดใส่หน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่ยอดมะอึอิหยังก็เคยเฮ็ดแต่เก่าแซ่บได้
แซ่บเลย
เฮาเคยเฮ็ดอยู่
ไม่ยอมมาอึอ่ะ
แกงไข่อิหยังพี่น้องน้ำนี่โอ้บ่อยากเว้า <laughs> พากันสดกินเนาะ
แม่น่ะแกง แม่น่ะชุดไม่เท่าจะมีแต่แกงเทพะคะ
อืม พอพอไม่สดน้ำนี่
แกงเทพะคะได้ไม่ได้ชุดอีน้ำ
อืม แกงใส่ผักคะก็แซ่บ
แซ่บได้ พระคะเพิ่งเอามาเฮอลืมพวกเขา
อืม โดย
บอกโชมีท้องเผาที่ชื่อมีบ่แพ้อยู่
มันก็มีอยู่เด้
มันเหีย
พอได้พอได้อยู่
อืม
อืม
จะอยู่ไปยี่จะไปซื้อน้ำเขาไม่ได้ไป
<laughs>
นี่พอได้ไป
โดย ยังได้มื้อนี้เมื่อยอยู่บ่ขวดทาน
เมยเลย
เมื่อย
เมยเลย
<laughs> เมื่อยก็พักผ่อนก่อนแล้วเนาะ
เมยพักผ่อนไป
มื้ออื่นคือสิบ่ได้ขวัดแล้วเนาะไปรวมแม่นบ่
นี่ เออมื้ออื่นไปโล่มก่อน
อืมโดย
มื้อฮื้อพื้นที่ได้ควัดอีก
ไปรวมแบบคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ต้องได้ย่างออกไปลัดรถแม่นบ่
แม่
อืมเนาะ ย่างออกไปแล้วก็
ย่างไปแล้วรถผู้ใดทางดำผู้เลย
ตอนมาก็ให้เขามาส่งฮอดมอคอแม่นบ่
อืมจังหวัดมคอนี้
อืม โดย
การมีรถชิโน่ได้เป็นรถชิโน่คือ
อืม
ย่างแต่พูดแหละ
โดยเพื่อสิมาฮอดเนาะเฮ็ดจั่งใด
นี่คือที่หอ
โดยแนวเราเคยเฮ็ดแล้วก็ต้องเฮ็ดให้ถึงแล้วบัดนี้
แม่นะ
<laughs> เฮาสิปะสิวางก็บ่ได้เนาะ
แม่
อดเอา พอมีแฮงไปก็ไปแล้วกับลูก
อืม มีแห้งไปได้ไป
เอ้ยนะ เอ้ยหน้านี่ทีรู้ถีเป็นอยู่บ่เอ้ยหน้านี่
บ่
บ่ <laughs> ทีรู้ถีบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มีแต่ย่างเนาะเฮ็ดจังได โดยเอาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิกลับก่อนแล้วบัดนี้ให้ทางแม่ตู้เพิ่นไปหาอาบน้ำอีหยังก่อน
มีเป็นเฮ่แน่ก็ดี พอเผยใหญ่มีเป็นก็เฮ่แน่
อืมโดย เอาเดี๋ยวเฮากลับก่อนแม่ตู้บัดนี้เนาะไปหาอาบน้ำก่อน
เออ
<laughs> โดยเอาสบายดีเด้อ
สบายดี
โดยสบายดีเอ้ยนา
สบายดี
โดย พี่น้องเอ้ยมาก็พอดีเจอเพิ่นขวัดถ่านเนาะ โดยได้สองเป่าแล้วก็รวมทั้งตัวเก่าแล้วก็ทางไอ้ธงเพิ่นเอาเมื่อว่าเอาเมื่อเฮือนผู้สองเป่าเนาะ โดย อ่าได้หลายเติบแล้วพี่น้องก็ยังอีกหลายอยู่โดยก็พอดีเก็บถ่านซื้อไอ้นาหน่อยหนึงเนาะเห็นเพิ่นเก็บถ่านโดยเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเด้อเนาะถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้น้องราตรีก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี